ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ วันนี้เป็นวันที่หกเป็นวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่หกสิงหาคมหกหก หกหน้าหกหลัง เอ่อมาดู วันนี้นะครับ ผม มานั่งวิเคราะห์แล้วก็ให้ข้อสังเกตอย่างใดอย่างหนึ่งว่า โดยให้ตั้งหัวข้อว่าทำไมทุเรียนในเข่ง มันจึง งามเร็ว มันจึงโตเร็วนะครับขึ้นสมาชิกมาดูตรงนี้ ตัวนี้ผมลงเข่งได้สองสัปดาห์แล้วนะครับ ก็รวมแล้วอยู่หนึ่งเดือนพอดีนะครับหนึ่งเดือนก็คืออยู่ในถุงดำนะครับ เอ่อสองสัปดาห์นะครับสิบห้าวัน แล้วก็ลงเข่งนะครับ ลงเข่งนี้ ได้สิบวันนะครับ ก็เฉลี่ยก็ร่วมนะครับหนึ่งเดือน นะครับ ร่วมหนึ่งเดือน แล้วผมมาสังเกตการเจริญเติบโตของเขานะครับ การเจริญเติบโตใบ ครับ ครับ ทำไมใบมันจึง เขียวเงางาม นะครับเพื่อนสมาชิกดูนะ ยอดเดินนะครับ ยอดเดินตลอดนะครับ มียอดออกมาต่อเนื่องกันตลอดนะครับ เพื่อนสมาชิกนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า มันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ ให้เขียวงาม มันเป็นเหมือนกันทุกต้นนะครับ เป็นเหมือนกัน ทุกยอดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ยอดก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ ฝนรินอยู่นะครับ ตอนที่ผมถ่ายนี่ ดูหน้าจอก็ มีฝนอยู่เนี่ยครับ ประมาณนี้เพื่อนสมาชิก ดูประมาณนี้ แต่พอดูต้นที่ลงดินนะครับ เพื่อนสมาชิกนะอันนี้มีแมลงกิน ส่วนต้นที่ลงดินเห็นไหมครับ ใบก็ไม่โตเท่าไหร่นะนะครับ ใบก็ไม่โตเท่าไหร่นะครับ แต่พออยู่ในเข่งนะครับ ก็งามทุกต้น ทุกเข่งนะครับเนี่ยโดยภาพรวมนะครับ นี่ที่ลงดินนะครับที่อยู่ในดินเป็นประมาณนี้ครับ เป็นประมาณนี้ ใบไม่ไม่ คือใบไม่ใหญ่ ใบไม่ ประทับใจนะครับ ถึงจะเป็นใบอ่อนก็เหมือนกันนะ มันเล็กนะครับ มันเล็ก นะครับ ต่างกันเลยครับนี่ในเข่ง ครับ นี่ครับอยู่ในเข่ง ผมมานั่งอยู่ตรงนี้แหละครับ เมื่อเช้านี้ ผมก็เลยวิเคราะห์วิจัยหาข้อสรุป มาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ ว่า ทำไมทุเรียนในเข่งนะครับเนี่ยทุเรียนในเข่ง มันจึงโตได้ดี ใบใหญ่ใบหนาใบมัน มากกว่าทุเรียนที่ลงดินแบบนี้นะครับ ผมให้ข้อสังเกตข้อสันนิษฐานอย่างนี้นะครับว่าหนึ่ง ดินมันไม่แน่นครับ ดินมันร่วนมันโปร่งมันซุยนะครับ ดินตัวเนี้ย ดินที่เราใส่ เพราะอะไรไม่ว่าเขาจะปลูกขายหรือเรามาปลูกเองนะครับ เกิดจากการที่ปรุงดินนะครับ เกิดจากเอาดินที่ดีที่สุด ที่เรามั่นใจว่าเราเอาดินที่ดีที่สุดนะครับ มีปุ๋ยหมักแล้วก็มีดินมีส่วนผสมใบไม้นู่นนี่นั่นที่มันไม่คือไม่ใช่เป็นดินธรรมดาดินปกตินะครับ เป็นดินที่เราปรุงนะครับ ให้มันร่วนซุยนะครับ มันจึงดินมันจึงไม่แน่นครับเนี่ยเนี่ยมันจึงไม่แน่น มันทำให้รากเขาเดินขยับได้ไวนะครับ นั่นคือประเด็นที่หนึ่งเพราะสังเกตได้ยังไง สังเกตว่าผมเอาดินธรรมดาครับ ดินในสวนผมขุดตามดินธรรมดา เดี๋ยวผมจะแผนกล้องเนี่ยดินอย่างเงี้ย ดินธรรมดาอย่างนี้นะครับ ผมเอาจอบขุดเอานะครับ จอบขุด ผมเอาดินในสวนผมตักปกติเนี่ยครับ ดินอย่างนี้นะผมขูดเอานะครับ เอาจอบขูดขูด แล้วก็ผมผมไม่ได้ผสมอะไรครับ แล้วผมมาใส่แบบนี้นะครับ ผมก็ปลูกในตะกร้าแบบนี้ ผมทำการทดลองแล้ว พอใส่ไปหนึ่งเดือนไม่ขยับครับ ถามว่าทำไมไม่ขยับ เพราะลดน้ำไปดินมันแพ็คตัวแน่นครับ ไม่โตแบบนี้นะครับ ไม่โตเลย ผมทำการทดลองดูแล้วนะครับ จนเดือนที่สองผมจึงได้ขุดนะครับ เอาเอาเอาเสียมเล็กๆนะครับ หรือเอาตัวนี้นี่นี่เอาตัวนี้แหละครับนี่ครับ ผมขุดเอาดินเดิมออกครับ <laughs> เพราะว่ามันแน่นนะครับ เพราะมันแพ็คตัวแน่น พอแพ็คตัวแน่น มันไม่โตรากไม่เดินนะครับ ดินก็เกาะแพ็คแน่นเลย พอแพ็คแน่น ผมก็เอาออกพอออกแล้วผมผสมดินปุ๋ยหมักดินที่เป็นร่วนซุยใส่รากเดินครับ พอเดือนที่สองที่สามรากเดินเลยนะครับ มันจึงเป็นข้อสรุปได้ว่าหนึ่งดินมันไม่แน่น ดินมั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 นร่วนซุยนะครับ มันมีอินทรีย์วัตถุนะครับ จะเป็นแกลบก็ได้นะครับ แกลบที่ผ่านการหมักมาแล้วนะครับ เราผสมกับดินผสมกับปุ๋ยหมักนะครับ เอามาใส่นะครับ ก็ทำให้ดินไม่แน่นนะครับ รากเขาเดินได้เร็ว นั่นคือข้อที่หนึ่งส่วนข้อที่สองครับผมมานั่งถ้าดินไม่แน่นนะครับ เวลาเราลดน้ำลงไปเพื่อนสมาชิก เวลาเราลดน้ำลงไป เดี๋ยวผมจะทำการสาธิตให้ดูนี่สายยางอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือข้อที่สองครับถึงฝนจะตกเราจะลดสายยางอย่างนี้นะครับ แต่ดินมันหลวมมันโฟน้ำโฟอากาศทำให้น้ำ ระบายน้ำได้ดีแล้วก็อากาศ ก็ผ่านได้ดี ซึ่งเขาบอกว่า ทุเรียนจะโตเร็วนะครับน้ำจะต้องผ่านได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อากาศก็ต้องผ่านได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันเพราะฉะนั้นเราลดไปเห็นไหมครับไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำครับ น้ำหายหมดเลยครับเพราะมันซึมผ่านได้ดีครับมันก็มาออกรูด้านข้าง เขาเรียกว่าดินมันระบายน้ำได้ดีนั่นเองนะครับมันไม่ค้าง ซึ่งแตกต่างจาก ดินที่เราปลูกในในดินปกติอย่างนี้ครับ พอปลูกไปปุ๊บมันมันอมน้ำครับ คือคือมันไม่เจิ่งนองข้างหน้าก็จริงแต่ข้างล่างมันแฉะครับข้างล่างมันแฉะ นะครับมันไม่โฟน้ำมันไม่โฟอากาศนั่นเองนั่นคือประเด็น ที่สอง นะครับนั่นคือประเด็นที่สอง มันโฟน้ำโฟอากาศก็คือมันระบายน้ำระบายอากาศได้ดี ข้อที่สามครับ เราใส่ปุ๋ยไปครับดินมันเป็นดินที่ เอ่อ อาหารพร้อมนะครับถึงถึงแม้ว่าดินดินตรงนี้มันจะมีจำนวนน้อยนะครับแต่เวลาเราใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยตรงเนี้ย นะครับอาจจะหยิบมือหนึ่งหรือหนึ่งช้อนชานะครับยี่ห้อใดก็ช่างนะครับพอใส่ไปเราลดน้ำปุ๊บเนี่ย คือปุ๋ยมันซึมลงได้เร็วครับปุ๋ยคือก็คืออาหารอยู่ในดินเนี่ยมันพอเหมาะนะครับมันพอเหมาะพอดีมันไม่ขาดธาตุอาหารแล้วรากเขาก็ได้กินถามว่าเอ่อแล้วเวลาเราลดน้ำลงไปครับ สารอาหาร ที่เราใส่ให้มันก็ซึมลงไปได้เร็วมันไม่ไปค้าง คือคือมันไม่ไปเกาะรากเขานานนะครับจนเกิดอาการไหม้นะครับเพราะว่า ปุ๋ยอ่าไม่ว่าจะเป็นยี่ห้าเจ็ดเจ็ดก็ตามไม่ว่าจะเป็นอย่างนี้ก็ตามนี้ผมก็เพิ่งใส่นะครับ สิบสองสามหกนะครับผมก็ใส่ หนึ่งหยิบมือครับประมาณ หนึ่งหยิบมือก็เกือบจะเป็นหนึ่งช้อนโต๊ะครับเกือบไปนะครับถ้าเป็นช้อนโต๊ะก็ช้อนโต๊ะแบบ คือไม่พูนนะครับคือตักไม่พูนนะครับตักเพราะว่ามันเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับผมก็ใส่พอใส่ปุ๊บมันก็ไหลไหลออกด้านข้างบ้างซึมลงไปบ้างนะครับก็คือทำให้ดินเราเนี่ยมีธาตุอาหารนะครับนั่นคืออย่างที่สามครับ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ครับข้อที่สี่ มันอยู่ในร่มครับ มันอยู่ในร่ม มันอยู่ในร่มครับ มันอยู่ในร่ม จากการสังเกตนะครับ ถ้าเราปลูกแล้วเราเอาไปตั้งไว้ในแดดนะครับที่ตรงแดดใบมันก็จะไม่เขียวไม่ใหญ่ไม่หนาแบบนี้เช่นกันนะครับ เพราะว่ามันเกิดเกิดรับความร้อนมากเกินไปวันไหนที่มีแดดจ้านะครับแต่ตรงนี้มันเปรียบเสมือนกับเขาอยู่ในใน โรงเพาะชำหรือเรือนเพาะชำนั่นเองเห็นไหมครับ ข้างบนมันจะมีใบมะพร้าวนะครับบังแสงให้นะครับนั่นคือ ข้อที่สี่ เห็นไหมครับ เป็นสาเหตุที่ เวลาเราเอาไปปลูกนะครับถ้าถ้าถ้าท่านใดมุงสแลนนะครับในช่วง สองสาม เดือนแรกนะครับทุเรียนก็จะ ค่อนข้างจะโตเร็วเดินเดินยอดเดินรากได้เร็วนะครับ เพราะว่าเขา เขาไม่เฉาแดดนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้ายอดอย่างนี้นะครับโดนแดดเนี่ยใบมันจะเล็กนะครับเวลายอดออกมาใหม่นะครับแต่ถ้ามันอยู่ในร่มที่มีแสงแดดรำไรนะครับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับอยู่ในสแลนนะครับมันก็จะโตใบก็จะเขียวใบก็จะหนานะครับนั่นคือ อ่า เป็นข้อที่ ที่ทำการสังเกตนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ในเรื่องของถามว่า ข้อที่ห้าครับข้อที่ห้า มันไม่เป็นเชื้อราครับ ไม่เป็นเชื้อรานะครับ เป็นสาเหตุที่ราทางรากก็ดีราที่ทางใบก็ดี ทุเรียนเข่งมักจะไม่เป็นนะครับถามว่าทำไมจึงมันไม่นั่งแท่นนะครับผมไม่เห็นทุเรียนในเข่งนั่งแท่นยกเว้นที่ว่าใส่ดินปกติที่ผมเล่าให้เพื่อนสมาชิกฟังนะครับถ้าใส่ดินธรรมดาไม่มีส่วนผสมเนี่ยมันจะนั่งแท่นครับยอดมันจะไม่เดินนะครับรากก็ไม่เดินนะครับเพราะว่าผมเอาเอาตัวนี้ขูดดูนะครับรากก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับทั้งๆที่ผ่านเป็นเดือนสองเดือนแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือดินมันแน่นนะครับ ถามว่าทำไมทุเรียนในเข่ง มักจะไม่เป็นเชื้อรา เพราะอะไรครับเพราะว่า น้ำมันไม่ขังนะครับพอเราลดน้ำไปน้ำมันไม่ขังดินมันไม่แฉะรากมันไม่เน่านั่นเอง และประจวบกับเวลาเราใส่ปุ๋ยพอใส่ปุ๋ยลงไปปุ๋ยมันก็ไม่ได้ไปเกาะอยู่ที่เดิมเพราะว่าเราลดน้ำไปทุกวันใช่ไหมครับทุเรียนเข่งนี่จะลดน้ำทุกวันนะครับพอลดทุกวันปุ๊บมันก็ล้างปุ๋ยไปเรื่อยๆปุ๋ยมันก็ซึมหนีไหลหนีมันจะกินได้เท่าที่ทุเรียนกินเห็นไหมครับซึ่งแตกต่างจากทุเรียนที่อยู่ในดินแบบนี้นะครับใส่มันก็จะอมความชื้นน้ำก็จะอมความชื้นปุ๋ยก็จะอยู่กับดินแพ็คตัวเพราะมันระบายน้ำ ได้ไม่ดีเท่ากับในเข่งนะครับนั่นคือเป็นเป็นเป็นข้อที่ห้านะครับในเรื่องของทุเรียนเข่ง ถ้าถ้าถ้าเราปลูกนะครับสมมติว่า เราลองลองทำดูนะครับว่าเวลาเราปลูกนะครับทำอย่างไร เราจะทำดินปลูกที่ลงดินจริงๆ ให้ มันเกิดองค์ประกอบ สี่ห้า องค์ประกอบอย่างที่ อย่างที่ผม วิเคราะห์นี้นะครับ ผสมดินให้ดีนะครับผสมดินเอาดินที่ดีๆมาผสม ทำอย่างไรให้มันโฟน้ำโฟอากาศนะครับแล้วก็ใส่ธาตุอาหารเท่าที่พอเหมาะนะครับลดน้ำก็ให้มันโฟน้ำโฟอากาศให้ดีเลยนะครับแล้วก็บังแสงให้นะครับแล้วก็ให้น้ำสม่ำเสมออย่างเนี้ยผมว่ายังไงทุเรียนก็โตครับ แต่ที่เราไปปลูกนะครับมันเป็นดินปกติเราไม่ได้ปรุงนะครับส่วนมากก็จะไม่ปรุงกันถ้าปรุงก็ประมาณสักนิดๆหน่อยๆแต่พอรดน้ำมันก็ไม่โฟน้ำโฟอากาศอยู่ดีครับเพราะว่าพื้นพื้น พื้นของความตัวนี้มันกว้างมันมันกว้างแล้วมันแพ็คตัวแน่นครับของดินโดยเฉพาะถ้าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยคอกเนี่ยยิ่งแพ็คตัวเร็วครับพอแพ็คตัวเร็วเนี่ยทุเรียนปีแรกค่อนข้างจะโตช้าครับมันจะโตช้าเพราะว่ารากเขามันชอนชัยค่อนข้างยากลำบากนะครับแต่เมื่อเทียบกับอยู่ในเข่งเห็นไหมครับ พอเราลงเข่งปุ๊บมันก็สดชื่นเลยนะครับพอใส่ปุ๋ยไปปุ๊บเหมือนกับเขาได้รับอาหารที่โอเคเลยมันดูเหมือนกับไม่ต้องรอเวลานะครับคือพร้อมที่จะเจริญเติบโตเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าตามเท่าที่สังเกตแล้วใบกิ่งก้านยอดชูชันเห็นไหมครับมันก็จะดูสดใส ดูแตกต่างจากทุเรียนที่ลงดินนะครับแตกต่างกันมากเลยนะครับนี่อยู่ใกล้ๆกันนะครับนี่ลงดิน นี่อยู่ในเข่งครับ ใบมันจะใสใบมันจะขาวใบมันจะสะอาดครับสะอาดมากนะครับเนี่ย เห็นไหมครับสะอาดเงาวับเลย นะครับเนี่ย ยอดใหม่ใบอ่อนนะครับอันนี้เป็นใบอ่อนนะครับ ถึงใบอันนี้ใบใบเพใบเพติดแก่นะครับเนี่ยก็สะอาดนะครับอย่างนี้เป็นต้น ผมมานั่งดูเอ๊ะทำไมเอาไว้ใกล้ๆกันเพื่อเป็นการเปรียบเทียบแล้วก็วิเคราะห์ปัจจัยที่ทำให้ทุเรียนโตนะครับโตได้เร็วนะครับก็อย่างที่ ได้วิเคราะห์ไปแล้วนะครับได้ได้บอกไปแล้วว่าถ้าเราทำมุมเดียวกันกับ ให้เปรียบเสมือนกับทุเรียนอยู่ในเข่งผมว่ายังไงทุเรียนก็โตครับ ให้ระบายน้ำให้ดีดินให้ร่วนซุยดินไม่แพ็กแน่น ให้ธาตุอาหารที่พอดีกับเขาลดน้ำสม่ำเสมอให้อากาศไม่ร้อนจัดอย่างนี้เป็นต้นผมว่าอย่างไรนะครับอย่างไรทุเรียนก็โตครับก็คงจะ พูดคุยแล้วก็แชร์ประสบการณ์ที่เท่าที่สังเกตเห็นทำการเปรียบเทียบทุเรียนในเข่งกับทุเรียนที่ลงดินเหมือนกับต้นนี้นะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกลองเอาไปปรับดูนะครับลองสำหรับมือใหม่ถ้าท่านใดที่อยากจะปลูกลองลองทำดินที่เราปลูกลงดินจริงๆนะครับลงดินจริงๆให้มีลักษณะคล้ายๆกับที่เราลง ลงเข่งเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ถ้าไม่อยากทำถ้าคิดว่ามันมันยุ่งยากก็ปลูกใส่เข่งอย่างนี้ไปก่อนนะครับพอหกเดือนค่อยยกไปตั้งนะครับยกไปตั้งในใน ในที่ที่เราอยากจะปลูกนะครับก็เข่งก็เอาไว้อย่างนั้นแหละแล้วก็ค่อยเอาดินกบเข้าครับผสมดินปรุงดินดีๆครับแล้วก็เราก็ตะแคงเข่งแล้วก็ตัดที่ก้นเข่งออก นะครับตัดก้นก้นเข่งเพราะว่าดินพวกนี้นานๆไปหกเดือนเนี่ยมันจะคือมันจะมันจะเกาะกันแล้วนะครับมันไม่แตกหรอกครับแล้วก็เอามีด ผ่าเข่งออกแล้วก็ดึงออกหลังจากนั้นก็ปรุงดินดีๆครับแล้วก็เอาดิน ดันเข้าครับดันเข้าแต่ดินต้องเป็นดินที่ ไม่แตกต่างจากดินในเข่งนะครับ ดินผสมดีๆนะครับผสมดินดีๆผสมปุ๋ยคอกที่พอเหมาะนะครับในอัตราสามต่อหนึ่งหรือสองต่อหนึ่งไม่เกินนั้นนะครับถ้าอย่างนั้นมันจะเค็มจัดเพราะว่า ถ้าเราดันดินเข้าเนี่ยอากาศมันเริ่มจะระบายยากแล้วนะครับดันดินเข้ารอบๆๆนะครับแต่ขอให้มันโฟน้ำนะครับถึงถึงอาจจะไม่โฟอากาศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ารากเขามันมันเยอะแล้วมันแข็งแรงแล้วนะครับมันอาจจะเป็นถึงหกเดือนหรือหนึ่งปีค่อยเอาไปทำอย่างที่ผมว่านี้นะครับค่อยๆดันดินเข้ารอบๆผมว่ายังไงทุเรียนก็โตครับมันอยู่ที่ว่าเรา คือเราจะปรุงดินให้เขาไหมให้น้ำมันโฟน้ำโฟอากาศดีหรือไม่ดินเราล้วนซุยหรือไม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมว่าหนึ่งปีทุเรียนโตแน่นอนครับคอยดูเดี๋ยวผมจะทำคลิป ที่อยู่ในเข่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ หาวิธีการแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้ได้รับทราบไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ